เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งเลือดเนี่ย เนี่ย สองดอกเลย สองดอกเลย นี่ก็เฒ่าแล้ว เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เนี่ย ไปแกงได้เนี่ย แกงได้ เนี่ย เห็ดเผิ้งพ้ออีกแล้ว เห็ดเผิ้งเลือดเบิ่งเนี่ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ดอกบักย้อย นี่ดอกหนึ่ง เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ฮอยคนหักถิ่มเด้นี่ ฮอยคนเก็บ ฮอยคนเก็บแล้ว เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งเลือด โอ้ย เบิ่งเนี่ย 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 ดอกงามๆ ซะ อันนี้เห็ดโรดฟูดจ้า โรดฟูดจ้า โรดฟูด เนี่ยดอกหนึ่ง เอา ตกแล้ว นี่ ไข่มุก เป็นไงเห็ดไข่มุก เฒ่าแล้วละ เฒ่าแล้วละ บ่เอา บ่เอา ว้าว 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 ได้คู่แฝดเลย นี่เห็นบ่ คู่แฝดเลย สวยงาม สวยงาม เห็ดเบื่อ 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 เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุก พุ้นน่ะ เห็ดไข่มุก เห็ดเบื่อ อันนี้ก็เฒ่าคักแล้ว เอาดอกตูม เอาอยู่ดอกนี่ เนี่ย เห็ด อันนี้เห็ดไข่มุก